พบกันอีกครั้งกับความสนุกมันๆ ในรูปแบบของรายการข่าวรั่วคั่วร้อน กับการแข่งขัน Bangsaen Thailand speed festival สองพันสิบห้า ที่จัดขึ้นริมชายหาด Bang Saen จังหวัดชลบุรี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาสำหรับทีม tbn mk ihere Racing Team เข้าร่วมการแข่งขันเหมือนกับทุกปีค่ะ โดยปีนี้การแข่งขัน Endurance ได้ สาม นักแข่ง พี่ป๊อปวิจักร พี่สุกี้ณัฐจักร และพี่จ้ำการันมาร่วมสร้างสีสันในการแข่งขันช่วง สาม ชั่วโมงแรก รถเกิดเกียร์มีปัญหาต้องเข้ามาทำการ service แต่นักแข่งของเราก็สามารถแข่งขันต่อได้จนจบ หก ชั่วโมง ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมด้วยนะคะ ที่สามารถแข่งขันได้จนจบ ส่วนการแข่งขันในรุ่น production และรุ่น สองพัน ทีมได้โชว์ฟอร์มการขับอย่างสุดมันไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังเลย ถึงแม้จะเกิดอุบัติเหตุกับพี่ป๊อปในสนามสุดท้าย แต่ก็สามารถขับได้อย่างสมศักดิ์ศรีนักแข่ง นอกจากความสนุกที่ได้ร่วมเชียร์แล้ว แฟนๆก็ยังได้รับความประทับใจกลับไปอีกด้วยค่ะ เอาเป็นว่าใครที่พลาดความสนุกในปีนี้ไปก็ไม่ต้องเสียใจ แต่ปีหน้าห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วรายการข่าวรั่วจะนำอะไรร้อนๆมาฝากโปรดติดตามกันด้วยนะคะ